สวัสดีครับ พบกับชั่วโมงธุรกิจในวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2557 อยู่กับผมวุฒินันท์ นาฮิมนะครับสำหรับชั่วโมงธุรกิจวันนี้ ผมขอเริ่มต้นคุณผู้ชมไปดูธุรกิจทีวีดาวเทียม ที่ตอนนี้ครับได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง คุณผู้ชมท่านไหนที่รับชม Nation TV ผ่านจานดาวเทียมช่อง 32 ณ ขณะนี้นะครับ หากลองเปลี่ยนรีโมทไปที่ช่องอื่นๆ คุณจะเห็นว่ายังมีการยุติหรือว่าเผยแพร่ภาพของช่องอื่นๆ เช่นเดียวกันนะครับ โดยบ้างก็เป็นจอดำ บ้างก็เป็นรูปของโลโก้คสช.ตามประกาศของคสช.ฉบับที่ 27 นะครับ แต่ว่าผลกระทบของธุรกิจทีวีดาวเทียมขณะนี้แรงงานครับได้รับ ความน่าสนใจและขาดทุนเป็นจำนวนมาก บ้างต้องลางานกับเจ้าของกิจการไปเปลี่ยนงานนะครับ อย่างเช่นธุรกิจดาวเทียมช่องที่ได้รับผลกระทบช่องเล็กๆ ที่ไม่ได้ประกาศไม่ได้มีการขัดคำสั่งต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ตามฉบับที่ 27 นะครับ การที่เขารอความหวังณขณะนี้ก็คือรอการตรวจสอบเนื้อหาจากกสทช.เพื่อให้กสทช.นั้นนำเหตุผลที่สถานะเขาจะต้องเปลี่ยนไปเป็นทีวีแบบบอกรับสมาชิก เอากลับไปให้กับทางคสช.เพื่อพิจารณาออกอากาศอีกครั้ง ซึ่งขณะนี้เป็นเวลาเกือบ 1 เดือนแล้วนะครับ พวกเขายังไม่สามารถออกอากาศได้ เพราะอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบเนื้อหาจำนวน 124 ช่อง และยังไม่ได้แจ้งเป็นแบบบอกรับสมาชิกอีก 84 ช่องนะครับแต่ก็มีบางช่องนั้นเริ่มทยอยออกอากาศได้แล้ว แต่ว่าผลกระทบอย่างช่อง Jewelry Channel ของคุณบดินทร์พยาพรหมนะครับ ใครที่เคยดูช่องทีวีดาวเทียมพวกเพชรพลอยหรือว่าอัญมณี ช่องนี้เนี่ยเขาเคยให้ความรู้หรือว่าได้นำสินค้าเกี่ยวกับจิวเวลรี่เพชรพลอยต่างๆ มานำเสนออยู่ โดยไม่มีข่าวการเมือง ไม่มีการยุยงปลุกปั่นนะครับ แต่ว่าก็ได้รับผลกระทบตามๆไปด้วย ณ ขณะนี้นะครับผู้บริหารเขาได้ยื่นหนังสือไปยังกสทช.เพื่อเปลี่ยนเป็นทีวีบอกรับสมาชิกแล้ว บวกกับอีกหลายๆช่องในทีวีดาวเทียมเช่นเดียวกันนะครับ ที่รอคำตอบและรอปาฏิหาริย์ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไร ถ้าหากธุรกิจทีวีดาวเทียมอาจจะต้องปิดไป แล้วยังมีทีวีดาวเทียมอีกหลายต่อหลายช่องนะครับที่รอการออกมาให้อนุญาตเผยแพร่ภาพโทรทัศน์ต่อไปนะครับ ซึ่งการเสียหายเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจดาวเทียมคุณบดินทร์บอกว่าเสียหายถึงวันละ2 ถึง 3 แสนบาทนะครับ นี่คือเสียงจากผู้ประกอบการรายหนึ่ง และก็ธุรกิจของ call center ณ ขณะนี้ที่ทางทีวีดาวเทียมได้พยายามปรับเนื้อปรับตัวกันต่อไป รวมทั้งลูกจ้างที่เกือบ 200 กว่าชีวิต พวกเขาจะทำยังไงต่อไป ลองฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนดูนะครับ
เราออกอากาศไม่ได้ เราไม่มีสายโทรเข้ามาในออฟฟิศเลย พนักงานขวัญเสียมากนะคะ เราก็เลยหาทางใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ โดยการให้โทรออก
นี่คืออย่างที่เห็นนี้
โทรเยี่ยมลูกค้า ใช่ค่ะ เราก็นำโทรค่ะ เราไม่รู้ว่าความคาดหวังของเราเนี่ยมันไม่100%แน่นอน แต่เราต้องการแบบให้ขวัญและกำลังใจให้เขามีแรงที่จะทำงานสู้งาน พนักงานของเราเป็นกำลังหลักของครอบครัว แล้วบางคนก็พิการ นะคะ พิการก็คือน่าเห็นใจเป็นที่สุดนะคะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับของที
ใช่ค่ะ
มงานที่มีอยู่กว่าเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ก็40-50 ชีวิตตรงนี้ เฉพาะตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือส่วนใหญ่แล้วเป็นการโทรออก
ยังไม่รวม โทรออก
หาลูกค้า
ค่ะ แล้วก็เรียนเชิญลูกค้ามาที่โชว์รูมของเรานะคะ เราก็ลดกระหน่ำเลยค่ะ <laughs> นะคะ เต็มที่ค่ะ เพื่อให้ช่องของเราได้ไปรับใช้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ ที่ต้องการความบันเทิง
เราก็ตกลงกันว่าไปยื่นจดหมายให้คสช.เห็นว่าเราเดือดร้อนนะฮะแล้วก็คสช.ก็ได้บอกว่าให้ติดต่อที่กสทช.เลย
นะคะ
อืม
ก็ผมก็ได้ไปดำเนินการนะฮะ ที่กสทช.นะฮะก็คือเปลี่ยนเป็นแบบบอกรับสมาชิกเพื่อให้สอดคล้องกับประกาศฉบับที่ 27 นะครับแล้วก็ได้แสดงตนนะฮะว่าเป็นช่องที่ได้รับอนุญาตนะฮะมีคุณภาพเนื้อหารายการที่ไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงไม่มีการเมืองไม่มีเรื่องของเครื่องรางของขลังไม่มีอย.ที่มีปัญหาเพราะว่ามีอาหารเสริมเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ได้ทราบว่าท่านสุพิญญากลางนรงค์นะฮะท่านก็ได้ทวิตเตอร์บอกว่า
ครับ
ทางอนุกรรมการฝ่ายคุ้มครองนะฮะก็ผ่านให้แล้วนะครับตอนนี้ก็ขั้นตอนที่2ก็คือเปลี่ยนใบอนุญาต นะฮะให้เป็นเปลี่ยนสถานะเป็นประเภทออกแบบรับสมาชิกครับเพื่อจะให้ออกอากาศตามปกติก็รออยู่
เป็นสถานะใหม่ บอกรับสมาชิก ซึ่ง ก็มีเงื่อนไขด้วยใช่ไหมว่าตัวที่เป็นบอกรับสมาชิกเนี่ยมีกำหนดการในการโฆษณาด้วยนะฮะที่แตกต่างไปจากเดิมที่ใช้แบบ
ครับ ครับครับ ครับ
Free to Air
ครับที่ช่องเนี่ยไม่มีรายการไม่มีโฆษณาเลยเนื่องจากว่า 100% เป็น Jewelry Channel
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ย รายการแนะนำสินค้าทั้งหมดกับรายการ Jewelry School ซึ่งเราสอนการดูเพชรดูพลอย ประวัติของพลอยต่างๆพาไปดูเหมืองพลอยอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งนักอัญมณีศาสตร์เป็นคนดำเนินรายการเองเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเรื่องโฆษณาไม่ใช่ปัญหาก็นาทีนี้เนี่ยเราอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่เป็นแฟนคลับ Jewelry Channel นะฮะได้เมตตาพวกเรานะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับว่าจะรับชมเราจาก DVD ได้อย่างไรนะครับเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตต่อไปได้นะฮะ สักพักหนึ่งจนกระทั่ง ขั้นตอนเอกสารเราหรืออะไรก็ตามที่กำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาเนี่ยผ่านซึ่งไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะได้นะครับขอให้โทรเข้ามาแล้วก็ขอ DVD ขอ VCD ได้ครับ
นั่นแหละครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมอย่างน้อยก็ขอให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับ
ครับ ครับ
ในฐานะที่เป็นคนที่ทำงานด้านสื่อสารมวลชนเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีหวังนะฮะว่าโอกาสภายข้างหน้า อย่างน้อยก็คาดว่าจะเป็นในระยะที่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
ทาง Jewelry Channel รวมทั้งสถานีโทรทัศน์ช่องอื่นๆ จะสามารถกลับมาออกอากาศได้อีกครั้งภายใต้กฎระเบียบที่เรียกว่าสื่อน้ำดีนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอเล็กซ์บดินทร์มากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดี
คุณผู้ชมครับก็คงจะเห็นนะครับว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน หลังจากที่คสช.ก็ดี รวมทั้งกสทช.ก็ดี พยายามที่จะปรับปรุงเนื้อหาของทีวีดาวเทียม พยายามล้างไพ่ใหม่ ล้างช่องที่เป็นขยะออกต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้มีสื่อที่มีคุณภาพ แล้วก็เข้าถึงทุกกลุ่มคนนะครับก็ต้องรอเวลานะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นกันด้วยนะครับว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ในวงการสื่อสารมวลชน ทั้งทีวีดาวเทียมทีวีดิจิตอลนั้นก็จะได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ตามต่อกันไปนะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงกลุ่มแรงงานนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานต่างด้าวกันบ้าง ที่ทำงานอยู่ภายในประเทศไทย ภายหลังเมื่อคืนนี้นะครับคสช.ได้มีคำสั่งในมาตรการคุ้มครองชั่วคราว ในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มก่อสร้างณตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาจากกัมพูชาก็ดี ทางลาวก็ดี ทางเมียนมาก็ดีนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับถ้าออกมองต่อไปสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาพูดถึงผลกระทบณเวลานี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยการที่แรงงานต่างด้าวนั้นทราบข่าวว่าคสช.จะมีคำสั่งที่อาจจะกวาดล้างออกไป อันนี้คือยืนยันว่าไม่ได้เป็นความจริงนะครับ เพียงแต่จะเป็นการ คุ้มครองแรงงานที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ป้องกันในเรื่องของปัญหาอาชญากรรม ปัญหาของแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นคุณวัลลภ วิตนากรครับรองประธานสภาอุตสาหกรรม ก็พูดถึงนโยบายความเข้มงวดกับแรงงานต่างด้าวนั้น จนเกิดกระแสข่าวที่ดูว่ารุนแรงไป ตอนนี้นะครับผลกระทบที่ตามมาโดยเฉพาะภาคธุรกิจแรงงานก่อสร้าง โดยเฉพาะชาวกัมพูชา อันดับแรกเลยคืออุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเขามองว่าไม่ได้กระทบมากนะครับ เพราะว่าในปีนี้อุตสาหกรรมก่อสร้างในบ้านเราอยู่ในขาลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้ยังไม่ต้องการแรงงานต่างด้าวมากนัก ส่วนการประมงในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมแถวระยองจันทบุรีและก็ตราดกลุ่มนี้แน่นอนครับได้รับผลกระทบโดยตรงส่วนต่อมาคือกลุ่มธุรกิจการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำสวนยางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและธุรกิจอาหารก็ได้รับผลกระทบตามต่อกันไปนะครับ ซึ่งขณะนี้ครับธุรกิจแรงงานต่างด้าวนั้น ถือว่าเป็นกลุ่มที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ2,200,000 คนนะครับมีแรงงานที่ผิดกฎหมายมากกว่า 1 ล้านคนนะครับในจำนวนกว่า 1 ล้านคนนั้น พบว่าเข้ามาที่เมืองทำงานอย่างผิดกฎหมายจำนวนสูงถึง 80% เลยนะครับเป็นทั้งพม่ากัมพูชา 5% และที่สปป.ลาวอีก 5% นะครับแล้วในจำนวนนี้มีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับที่ทำอย่างผิดกฎหมายเพราะว่าต้นทุนการดำเนินงานและค่านายหน้าในประเทศกัมพูชาค่อนข้างสูงเลยนะครับทำให้เกิดการลักลอบเข้ามาทำงานในไทยเพื่อลดค่าดำเนินงานต่างๆโดยเฉพาะการหักหัวคิวนั่นเองครับนี่ก็เป็นผลกระทบส่วนหนึ่งซึ่งทางขสช.ก็จะพยายามที่จะเร่งรัดจำความเข้าใจโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายว่ายังปลอดภัยดีนะครับขณะที่ทางกกพ.นะครับในธุรกิจของพลังงานเช่นเดียวกันโดยเฉพาะภาคขนส่งในตอนนี้ทางปตท.เองก็อยู่ระหว่างการชี้แจงในเรื่องของค่าบริการน้ำมันค้าปลีกก็ดีรวมทั้งก๊าซ NGV LPG แต่ว่าส่วนหนึ่งที่จะมีการคิดค่าบริการส่งก๊าซตัวนี้นะก็เป็นคำที่ออกมายืนยันนะครับจากทางประธานของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคุณดิเรกลาวัลย์ศิริก็ได้บอกว่าตอนนี้ที่มีความกังวลว่าจะกระทบต่ออัตราค่าไฟฟ้าที่จะปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วตอนนี้ครับกกพ.เขากำลังพิจารณาข้อเสนอการปรับขึ้นอัตราค่าบริการส่งก๊าซในส่วนของต้นทุนผันแปรที่จะทบทวนทุกๆปีนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนจริงซึ่งปีนี้เนี่ยมติของปตท.เขายังคงอัตราค่าบริการเดิมไปก่อนนะฮะจนกว่าจะมีการสรุปอัตราค่าบริการก๊าซแบบใหม่ให้แล้วเสร็จซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อจะเสนอไปยังคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติต่อไปนะครับซึ่งณขณะนี้นะฮะ ถ้าหากมองไปถึงเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าแน่นอนครับเป็นบริการขนส่งก๊าซถ้าต้นทุนเพิ่มก็จะทำให้บรรดาค่าไฟหรือว่าค่าพลังงานต่างๆเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับในส่วนของอัตราค่าบริการส่งก๊าซส่วนของต้นทุนผันแปรในระบบส่งก๊าซเนี่ยบนฝั่งจะนะในพื้นที่ปี 57เนี่ยจะอยู่ที่ 0.0145 บาทต่อล้าน BTU นะครับก็แน่นอนว่าในส่วนของต้นทุนที่คงที่ก็จะมีผลกระทบก็ต้องรอการพิจารณาต่อไปแต่แน่นอนเบื้องต้นคือคงค่าบริการเอาไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังรอลุ้นคำตอบจากทางกิจกรรมของชั่วโมงธุรกิจที่ได้ประชาสัมพันธ์กันไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้มาร่วมตอบคำถามในส่วนของ การคง อัตราดอกเบี้ยนโยบายของกนง.เอาไว้คำตอบออกมาแล้วนะครับว่า 2% แน่นอนนะครับนี่คือการที่นักเศรษฐศาสตร์ได้ประเมินกันไว้เบื้องต้นผู้ที่ตอบถูกมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับนี่คือผู้ที่ร่วมเล่นเกมกับเราเมื่อวานนี้นะครับในรายการชั่วโมงธุรกิจที่ผมถามสดไปเมื่อวานนี้มีอยู่ 5 ท่านนะครับท่านแรกคุณกิตติคุณฤทธิบูรณ์นะครับจังหวัดพิษณุโลกคุณชนทิชาวัฒนโชคจังหวัดปทุมธานีคุณวิเชษฐ์ซื่อลิ้วนครปฐมครับคุณสุเทพสุวรรณสมบูรณ์ที่กรุงเทพและคุณพนมพันธ์คำชื่นจังหวัดแพร่นะครับผู้ที่ได้รับกล่องทีวีดาวเทียมสามารถดูทีวีดาวเทียมสามารถดูทีวีดิจิตอลได้นะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปอีกครั้งนะครับแจ้งให้คุณผู้ชมทราบกันก่อนนะครับ และช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมพักกันก่อนนะครับ ช่วงหน้าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ RS มาฝากให้แน่นอนฮะแต่ว่าโดยเฉพาะเงื่อนไขที่ตอนนี้หนึ่งในกรรมการกสทออกมาท้วงติงด้วย ว่าการแจกหรือว่าการคืนเงินในส่วนของกล่องบอลโลกนั้น ควรจะให้มีระยะเวลายาวกว่านี้ เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ